สวัสดีสวัสดีค่ะ ติ้งนอง ติ้งนอง ไกด์แพทมาแล้วจ้า ไกด์แพทมา ตลาดนะคะ ตลาดสดเทศบาลก็ขายผ้าไหมแม่ค้า เจ้านี้ก็เลยฝากขายว่าท่านใดสนใจนอกเหนือจากผ้าไหม เปลือกไหมแล้วก็ผ้าไหมทอยกดอก แต่นี่ว่ามีลายริ้วนะคะ ซึ่งมีสามสีให้เลือกค่ะ ผืนที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสีโทนออกเดี๋ยวนะคะแพทไล่มา เป็นสีออกตัวนี้เป็นม่วงนะคะ ม่วง ตัวนี้จะเป็นเหมือนออกโอโรสนะคะ อ่า นี่ค่ะ สองเมตรนะคะ อยู่ที่พันสี่นะคะ จะแพงกว่าเป็นผ้ายกดอกเพราะว่ามีเชิงตรงนี้นะคะ ค่าส่งก็อาคิดค่าขนส่งเพียงแค่สี่สิบบาทนะคะ สนใจ สีจริงตามนี้เลยนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะให้ชมนะสีนะ แต่ไม่ใช่สีจริงนะ สีจริงจะไล่ลงมาตรงนี้ค่ะ นะสีจริงอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คือสีจริงนะคะช็อปออนไลน์ก็อย่างนี้แหละค่ะ คุณผู้ชมจะได้ชมสียากแต่ว่าไกด์แพทดูให้นี่คือสีจริงนะคะ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ สีจะอ่อนตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ สีจริงคือตรงแพทยืนอยู่สำหรับริ้วข้างล่างนะคะ แล้วก็เชิงเชิงล่างนี่เป็นยกดอกก็สีม่วงแบบนี้นะคะแพทยืนอยู่สองพันสี่ร้อย เออไม่ใช่ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย รวมขนส่งอีกแค่เอาสี่สิบบาทพอนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะ อ่า แล้วมาชมศูนย์สองค่ะ อ่า ผืนนี้ถ้าเทียบนะ ศูนย์สองกับศูนย์สามต่างกันตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สองเมตรก็เท่ากัน ราคาเท่ากันนะคะ ผืนนี้ ผืนนี้มีสองเมตรเนาะ ผืนนี้สองเมตรนะคะ ก็จะเป็นเหลืองแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม จะเหมือนครีมนะคะ ถ้าเป็น คนสุรินทร์ก็จะเรียกว่า เหมือนครีม ถ้าคนกรุงเทพก็เรียกว่าเหลืองอ่อน แล้วก็สีตามนี้นะคะ แบบนี้เลย นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย รวมค่าขนส่งอีกสี่สิบบาทนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันแม่ค้าบอกว่าช่วยโพสต์ขายหน่อยได้เลยค่ะ สีเหลืองก็จะเดี๋ยวนะคะ เข้มกว่านี้นะคะ ถ่ายทำยากค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ขึ้นดูนะ หาสีจริงให้ค่ะ สีจริงจะเป็นตามนี้นะคะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วนะคะ นี่เลยนะคะ อ่า ไล่อีกนะคะ หาสีจริงให้ค่ะ เพราะว่าเจอแสงค่ะ เป็นเหลืองนะคะ แต่ว่าเป็นเหลือง เหลืองอ่อนนะคะ เหลืองอ่อนนะคะ อ่อนแบบ หาได้ยังไงเนาะจะได้สีจริงนะคะ คุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวแพทมาตรงนี้แล้วกันเนาะ สีจริงคือตามนี้ค่ะ สีจริงนะคะ เออ มาเจอผืนที่สามนะคะ ผืนที่สามนี้จะออกเป็นโอโรสนะคะ แต่ว่าถ่ายทำไม่ได้เลยค่ะ สีจริงจะเป็นโอโรสนะคะ สำหรับลายยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ เดี๋ยวให้สีจริงให้ดูนะคะ เจอแสงค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นออกสีโอโรสนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลนะคะ สีจริงจะเป็นโอโรสนะคะ คุณผู้ชมโอโรสค่ะ แต่พอไล่มานะคะ ไล่มาด้านล่างตรงที่เป็นเชิงริ้วนะคะ ที่เป็นด้านล่าง ตรงนี้คือสีจริงค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ สีจริง อันนี้มีสี่เมตรเนาะ ก็คือถ้าซื้อสองเมตรตัดได้ค่ะ ก็คือพันสี่ราคาเบาๆเลยนะคะนี่ให้ราคาเบาๆพันสี่ส่งสี่สิบบาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าเอาเป็นสี่เมตรก็สองพันแปด ค่าส่งก็สี่สิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองเหลืองแบบเหลืองทองนะคะ ต่างจากด้านบนที่เป็นโอโรสนะคะ สนใจก็ทักมานะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นนะคะ สามเบอร์นี่ค่ะ นี่จะเป็น ไล่มานะคะ นี่คือศูนย์หนึ่งค่ะ ศูนย์หนึ่งนะคะ เนี่ยศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองค่ะ ศูนย์สองนะคะ แล้วก็ศูนย์สามค่ะ ศูนย์สาม ตรงนี้จะเป็นเหลืองทองด้านล่างนะคะ แต่ข้างบน ข้างบนจะเป็นโอโรสนะคะ เนี่ยมันจะออกโอโรส แต่ว่าถ่ายมาเป็นสีน้ำตาลนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งสองห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ค่ะ ให้ชมสามเบอร์นะคะ เห็นไหมคะ ศูนย์แปดหนึ่งสองห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์แปดหนึ่งสองห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ